ผู้ชายคนหนึ่งเป็นนักฆ่าที่เก่งมากวันหนึ่งคุณหมอโทรมาบอกว่าเขาเป็นโรคที่รักษาไม่หายและกำลังจะตายเขาเลยว่าจ้างให้นักฆ่าคนอื่นมาตามล่าเขาให้สำเร็จหากใครทำสำเร็จได้ค่าหัวที่แพงทรัพย์สินต่างๆที่เขามีเวลาต่อมาหมอจะโทรมาบอกว่าผลการวินิจฉัยผิดผู้ชายคนนี้เลยต้องหนีการไล่ล่าของนักฆ่าทั่วโลกนี่คือเรื่องราวของนักฆ่า ที่ใช้ชีวิตเพื่ออาชีพนี้เท่านั้นไม่มีความฝันอะไรเลยแล้วเขาเป็นคนที่จงรักภักดีเขาได้รับภารกิจให้ไปจัดการใคร ถึงแม้ว่าฝั่งเหยื่อจะเสนอเงินที่มากกว่า ผลประโยชน์ที่ดีกว่าแค่ไหนเขาก็ไม่เอาผลลัพธ์ของเป้าหมายเท่านั้นที่สำคัญกับเขาเขาไม่ได้ทำเพื่อเงินนักฆ่าคนนี้ก็ได้ไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นนักเต้นนักฆ่าคนนี้ก็เริ่มได้รู้จักความรักตอนนั้นนักฆ่าคนนี้เริ่มมีอาการพร่ามัวที่ตาของเขาเริ่มส่งผลกระทบในการทำงานของเขาปรากฏว่าหลังจากที่หมอได้เลือดของเขาไปตรวจผลการวินิจฉัยออกมาว่าโรคนี้เป็นโรคอะไรไม่รู้ที่ไม่มีวันรักษาให้หายได้ ทางแพทย์เองก็ยังคิดค้นการรักษาไม่ได้และเขามีเวลาใช้ชีวิตอยู่แค่สามเดือนแต่แฟนสาวนักเต้นของเขาไม่รู้ว่าเขาทำอาชีพเป็นนักฆ่าเลยจ้างนักฆ่าคนอื่นมาฆ่าตัวเองแบบนี้แฟนของเขาก็ไม่รู้ว่าเขาประกอบอาชีพอะไร หากถ้าใครทำสำเร็จก็ยังจะได้ประกันสังคมแล้วก็ทรัพย์สมบัติของเขาทุกอย่างไปด้วยในตอนนั้นนักฆ่าทั่วโลกต่างจับจ้องที่จะฆ่าเขาจึงไปขอให้ผู้หญิงคนหนึ่งให้ตั้งค่าหัวให้เขาซึ่งเธอคนนี้เกลียดเขามากๆและเธอก็เป็นคนจัดการเรื่องนักฆ่าให้เขาพอกลับบ้านไปเขาก็จะไปบอกลาแฟนของเขาว่าเขากำลังจะตายและขอเลิกกับแฟนสาวและในขณะนั้นก่อนนอที่หมอจะโทรมาบอกคุณหมอโทรมาบอกว่าผลการวินิจฉัยทั้งหมดผิดพลาดและนักฆ่าทั้งหมดต่างจับจ้องที่จะฆ่าเขาเขาเลยต้องหนีนักล่าที่ตัวเองเป็นคนจ้างมาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อรับชมฟรีได้ที่
Easy Movie เว็บดูหนังอันดับหนึ่ง ดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพลิดเพลินกับซีรีส์สุดฮิตและหนังดัง ดูได้แล้วที่ Easy Movie